โอ้ตะเกียงน้ำมันหมด
จุกจุกคนละ หันเลขก็หันตะวุ้นหันหันเนาะ หันก็ มันซุ้มอ่ะที่มันถือนะเอาก็ หันก็ ก็ทำไมก็หลับ ทำไมหันทีเด้อเจ้าแม่ตะเคียนขอจบขอเรา มีโชคมีลาภมาทำบุญแล้วก็ขอโชคขอลาภเออ โชคลาภไปมัน จ้างกระจายของคนมาถึงให้ลูก
เดี๋ยวของน้อยเปิดกระยามาต่อกันเนาะ
สามรอบแล้วถึงจะออกแล้วเนี่ยเนี่ย
อืมห้าสามนะครับ
ใจก็ให้นี่ก็รักษาบ่มา ห้าสาม ห้าสามเกินชั่วโมงอะไรจะออกมา
ได้เลขอย่างแต่ย้ายหาตีหันนะ
แปดสาม เหล็กเนี่ยเนี่ยแจ้งนี่นะ
เนี่ย
มันสูงเหมือนเราเมื่อเช้ามาไทยก็ได้
มันเดียนนี่นะ
ได้หลายตัวแล้วแหละ
แปดแปดแปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ด
แม่สองห้าศูนย์ตก
อันก็
อันนั้นก็ฮันโดนะครึ่งยัง
มัน
ยังว่า
เนี่ย มันดวงไหลดวงมัน
เออ
อ๋อตะกี้เพิ่นฮื้อสองตัวมันเดียวเพิ่นฮื้อสามตัวแล้วนี่หันสักขนาดนักเลย
เลขอย่างนะครับ
ที่เป็นหันสองตัวมันเดียวเป็นหันเป็นสามตัวมาเดียวนี่นะ
เดี๋ยวยังครับคุณยาย
กินหันแล้ว
ยังค่ะ
ว่าเป็นม้าของที่จะเขาจะมาทำในวันนี้นะครับ ในจุดนี้ คือว่าครั้งแรกเนาะ เขาตอนนั้นผม มีพิธีเนาะฝังลูกนิมิตนะครับฝังลูกนิมิตแล้วเนาะพอดีก็ได้เอาองค์พระอุปคุตเนาะ คือว่าพระอุปคุตนี่คือว่า จะย่างคือว่าบ่คือมีการรบกวนในงานของเขาเลยนะครับบ่คือมีเรื่องมีราวในงานกับพอดี ต้นต้นเจ้าแม่เจ้าแม่แก้วนี่นะครับ เจ้าแม่แก้วนี่ที่เอาเอาพระอุปคุตไปเนี่ยเนี่ยอันอันทำพิธีไว้เนาะ พอพอดีหลังจากนั้นทำหนึ่งเดือนนะครับนะตามทำพิธีฝังลูกนิมิตแล้วนะครับ เวลาทำหนึ่งเดือนก็ได้ รถแมคโครนะครับ เขาไปทำไปซ่อมฝายซ่อมมาเนี่ยครับ เนาะเข้าฝันเขาว่า มีเจ้าแม่อย่างอยู่หั่นนะครับ ไปเข้าฝันนะครับ ก็เปิ่นก็ไปเปิ่นเอารถแมคโครไปขุดกับปะปะเลยครับหันเลยครับขึ้นมาเลยครับ เราทำแถมต้นนั่นต้นเจ้าแม่สีไผ่นะครับ เจ้าแม่สีไผ่นี่คือว่า อยู่อยู่บ้านเฮาเนี่ยครับอยู่บ้านเฮาเป็นเป็นสาวเป็นสาวกว่าปีแล้วครับ พอดีเปิ่น ก็คือว่าใครเปิ่นอาจจะเป็นเป็นกู้กันเนาะครับเลยเขาก็คือว่าเอามา มาอยู่ร่วมกันนี่นะครับเนาะ ที่แรกผมสร้างอยู่หน้าหน้าโบสถ์นะครับเนาะหน้าโบสถ์คือว่า อาจารย์เปิ่นมาเปิ่นมาเปิ่นมาตักว่ามันบ่ใจครับ มันบ่แม่นบ่แม่นตีของเปิ่น เปิ่นเลยว่าเฮือเฮือมาทำ พิธีบวงสรวงในวันนี้นะครับนะแล้วเราเปิ่นว่าอัน เปิ่นว่าอย่างเงี้ยอย่าอย่าสร้างตีฮื้อตีอยู่ให้เปิ่นทำไมกับเป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งสิ่งที่ดีเพื่อหมู่บ้านเฮาและชุมชนหมู่บ้านเฮาคือว่าแล้วแต่บุคคลนะครับเนาะอันนี้คือว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะแก้วนี่ความยาวนี่นะครับ ความยาวนี่ประมาณ ประมาณเจ็ดเมตรครับเนาะแล้วก็ครับแล้ว
ความใหญ่
ความใหญ่นี่ประมาณห้ากรัมห้ากรัมถึงหกกรัมเนี่ยครับประมาณนะครับเนาะ
แล้วก็แม่สีไฟนะ
แม่สีไผ่นี่ความยาวประมาณสิบห้าเมตรครับเนาะแล้วก็ความความความใหญ่ประมาณสิบห้ากรัมครับเนาะ แม่สีไผ่เนี่ยต้นใหญ่น้อยครับ
ลูกมีหลานมีญาติที่ไหนใกล้ๆนะครับชวนกันมานะมา
ของเธออยู่ไหนก่อน ก็ต้องให้ เดี๋ยวก็จะอยากยังไม่กินนี่จะต้องกันนะ
ถ่ายรูปก็มาถ่ายไปนะครับใครที่ยังไม่ได้ มาถ่ายรูปนะให้เราขอเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยขอเกี่ยวกับกิจการโชคลาภ การงานที่เรา พันเตหิ ชัยยะมหา ทูสาทุวะเทติยะพันนังเทวะสัมมะเทวะชัยยาสิทธิกมังวะเทตะเขนาเอวะชัยยะเอวะวะเตสิทธิกมังชัยยะสิทธิสุขังกลังปันโตมะทุทังกลังพันเตสิทธิกมังวะวะโสเตวะชัยยะสิทธิชัยยะชัยยะวะเทชัยยะวะโสติยังพันเตหิชัยยะหิสิทธิสิทธิชัยยะสิทธิวะเตชัยยะตะเขนานังเอวะชัยยะตะเขนังเอวะสาสิทธิสิทธิชัยยะสิทธิสัพพะ เออ สิทธิสิทธิชัยยะสิทธิชัยยะพันเตหิชัยยะสิทธิสัพพะสิทธิสุภะสุขังตลังพันเตสิทธิกัมมังตามที่ชาวบ้านได้ นำแม่ตะเคียนขึ้นมาซึ่งเป็นความเชื่อซึ่งเราจะต้องมาทำพิธีเพื่อขอขมาในการที่จะเอาเข้ามาในวัดจะต้องบอกกล่าวอ่าเหมือนกับบอกกล่าวเจ้าของพื้นที่ก่อนว่าเราจะเอาแม่เข้ามาอยู่และก็เป็นการบอกกล่าวก็เป็นความเชื่อที่คนจะได้โชคได้ลาภกันเพราะทุกปกติแล้วพอเอาตะเคียนขึ้นมาก็จะมีพิธีบวงสรวงพลียกรรมอย่างนี้นี่ก็เลยได้มีโอกาสมาทำให้กับชาวบ้านที่นี่ก็ถือว่าเป็นมงคลที่ชาวบ้านได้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 เชิญมานะครับครับผมได้มีโชคมีลาภด้วยกันสุขโตจุติ จิตะเมตะ นิพพาเรอ ชัยยะมหาเรอ สิทธิมหาเรอไปก็รอเลิกสุดท้ายพร้อมทำพิธีบวงสรวงใหญ่